สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel bikbenlee เช่นเคยครับ วันนี้นะครับเราวันหยุดยาวเรามีแผนจะไปเที่ยว หัวหินกันนะครับ แต่ก่อนจะไปหัวหินนะครับ ผมก็จะต้องพาแมวของผมนะเวกัสและทาโฮ ไปฝากที่โรงแรมสัตว์เลี้ยง <laughs> อันนี้ก็จะเป็นการไปโรงแรมสัตว์เลี้ยงครั้งแรกของเขาและของผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้โรงแรมสัตว์เลี้ยงจะเป็นยังไงและทริปการเที่ยวของเรานั้นจะเป็นยังไงพร้อมแล้วไปชมกัน สำหรับราคาที่นี่ที่ผมจ่ายนะครับก็คือ แมวเนี่ยห้องแมวตกคืนละ350 บาท นะครับอยู่ได้3ตัวนะ3ตัว350 บาทต่อคืน นะครับแล้วก็จะมีค่าชุด PPE นะครับในช่วงโควิดนะครับให้พนักงานเขานะครับประมาณ250 บาทแล้วก็มีค่าอาบน้ำแมวเรานะครับตัวละประมาณ250 บาทนะครับเบ็ดเสร็จเนี่ยผมฝากแมวทั้งหมด3วันก็ตกเบ็ดเสร็จรวมทุกอย่างเนี่ยประมาณ 1,800 บาทหลังจากที่เราพาแมวทั้ง2ตัวนะครับไปฝากที่กัตโต้แคทเฮาส์แถวจรัญสนิทวงศ์57 เรียบร้อยแล้วเนี่ย ตอนนี้ผมกลับบ้านมาแต่งตัวเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ กำลังจะออกเดินทางไปหัวหินไปพักผ่อนหย่อนใจ โดยที่ที่เราจะไปนะครับก็คือ เราจะไปพักที่โรงแรม The Standard แต่ว่าเรื่องเวลาเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าจะไปถึงกี่โมงเพราะตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงตรงแล้วนะครับออกช้าเพราะว่าต้องไปส่งน้องแมวก่อนนะครับแล้วกลับบ้านมาเตรียมของ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกัน yes และตอนนี้เราก็มาถึงที่พักเรียบร้อยแล้วครับก็ โรงแรมชื่อว่า The Standard หัวหิน Mood and Tone นี่ มันสวยมาก ผมชอบต้นไม้ด้านหน้ามากที่เขาเป็นต้นบอนคือมันเหมือนสวนข้างบ้านที่ผมจัดเลยแต่ผมจัดสู้เขาไม่ได้เดี๋ยวเราจะไปเดินริมทะเลกันไปดูกัน ตอนนี้เราก็มาเดินเล่นกัน
อือฮึ
เราอยู่ที่โรงแรมแล้ว
ค่ะ
ใช่ไหมสวนโอ้โหสวยมาก
สวยมาก
ตอนนี้เราก็จะไปไหน
ต้นไม้เยอะมากเดี๋ยวเราจะเดินไป beach ค่ะจากข้างหลังมันจะเป็น reception เนาะสวยมากจากที่เห็นรูปเมื่อตะกี้
เห็นเขาบอกว่ามีเซิร์ฟไปเล่นด้วย
ใช่แต่ว่าด้วยอากาศฝนมันตกอ่ะเขาก็เลยไม่ได้เปิดให้เล่นก็มันไม่น่าเล่นนะคะเพราะถ้าฝนตกมันก็ยากเหมือนกัน งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า beach เขามีอะไรบ้างเขาบอกว่ามีบาร์ด้วยมีบาร์ทั้งสองที่เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูว่าเป็นยังไงนะคะ
ใช่ ยาวถึงเที่ยงคืนเลยวันนี้ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าชายหาดแล้ว
<laughs>
โอ้ทะเลยามเย็น
และ
ชิลไหม
ชิวว่าคนเยอะมาก
แต่ถือว่าน้อยกว่าเสาร์อาทิตย์นะ นี่เรามาวันธรรมดา
อ๋อ
นะฮะ
คนเยอะมากถึงตรงนู้นน่ะ
ตอนนี้เราก็เดินกันมาเรื่อยๆครับริมหาดเดินเล่นนะ เดินจะไปถึงเขาตะเกียบนะฮะ
ไม่ถึง
ไม่ถึงนะ
<laughs> ไกลมาก
ก็มีร้าน อาหารเยอะแยะมากมายแล้วก็ตอนเนี้ยเดินมาตรงหาดตรงนี้ ตรงแถวโรงแรมอะไรอ่ะ ร้าน Big Fish Bar นะก็มีคนเล่นทะเลกันเต็มเลย โอ้ เห็นไหม ก็เดี๋ยวจะเดินต่อไปดูว่าจะเดินไปถึงไหน ก่อนพระอาทิตย์ตกดินเพื่อหาร้านอาหารกิน ตอนนี้เราก็อยู่ร้านอาหารครับรออาหารนะใช่ไหม ก็เราสั่งเมนูไปเยอะแยะมาเลย เป็นอาหารอิตาเลียนนะฮะกินที่โรงแรมวันนี้นะเนื่องจากวาเลนไทน์ไม่ได้ฉลองก็เลยมาฉลองที่นี่แทน
อือหือ
<laughs> ก็สั่งว่าเต็มโต๊ะเลยเดี๋ยวมาดูว่ามีอะไรบ้างนะผมก็จำชื่อเมนูไม่ได้เหมือนกัน ตอนนี้อาหารก็มาเสิร์ฟอยู่เต็มหน้าผมแล้วนะผมก็ต้องขอตัวไปรับประทานอาหารก่อนนะครับก็ โอ้โหเยอะแยะมากจะให้ดูว่ามีอะไรบ้าง กินต่อไม่รอแล้ว
ค่ะ
หมึก
อร่อยทุกอย่างเลย
เป็นกุ้งที่ค่อนข้างใหญ่
คือตอนแรกอะ พออยากกินอาหารคิวบา แล้วมันไม่มีอาหารคิวบาที่หัวหินพออยากกินมากๆก็เลย search หาว่าอะไรมันจะทดแทนได้ก็เลยตัดสินใจมาร้านนี้ตอนแรกก็จะไม่มากินร้านนี้จะไปกินร้านอื่น พออยากกินซีฟู้ดมากๆสุดท้ายไปไปมาๆเออไม่ไหวละหิวมากแล้วก็ขี้เกียจเดินแล้วนี่คือแบบ choice ที่แบบไกลเราที่สุดก็เลยตัดสินใจมาที่นี่แต่ว่า ทุกอย่างคือแบบ fulfill มากคือรสชาติแบบทดแทนกันได้กับสิ่งที่พออยากกิน
ชื่อร้านว่า
ลีโดค่ะ ลีโดที่ The Standard หัวหินค่ะ
อันนี้เป็นเนื้อวากิว คนหนุ่ม นี่นะ โอเคครับทุกคนครับ อันนี้เป็นเช้าวันที่2ที่หัวหินนะครับ กล้องขึ้นฟ้าหน่อยเพราะว่าอากาศที่นี่เย็นมากตอนนี้ แล้วเราจะไปสวนน้ำกัน ดูจากฟ้าวันนี้นะฮะ อาจจะมองไม่เห็นในกล้องฮะฟ้าใสมากนะ แต่เริ่มมีเมฆดำๆลอยต่ำๆมานะ <laughs> ไม่รู้ว่า
ลุ้น
ลุ้นว่าบ่ายจะตกหรือเปล่านะฮะแต่ว่าสวนน้ำเปิด 11 โมงสวนน้ำชื่อว่า
วานะนาวา
วานานาวาชื่อก็อ่านยากหน่อยๆ นะครับเราไม่เคยไปนะครับเราเคยเล่นแต่สวนน้ำที่อเมริกา เราไม่เคยเล่นสวนน้ำที่ประเทศไทยเลย
อ่าฮะ
ก็จะเป็นครั้งแรกของการเล่นสวนน้ำที่ประเทศไทย เดี๋ยวไปดูกันว่าสวนน้ำเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ขอไปกินข้าวก่อน ตอนนี้เวลาประมาณ 10:40 น.นะฮะ พวกเรากำลังจะไปไหนกันครับ
ไปวานะนาวาค่ะ
เรากำลังจะไปเล่นน้ำกันนะครับ เมื่อวานเนี่ยตอนเราเดินทางมาฝนตกหนักมาก นะครับ ตอนเนี้ย เราก็
แดดออก
แดดออก ตอนแรกเราคาดไว้ว่าฝนน่าจะตกทั้งวันเพราะเช็คจากแอปพลิเคชันแล้วนะ
ใช
แต่กลายว่าวันนี้แดดออก
่
แต่ว่าก็ไม่รู้ว่าช่วงบ่ายช่วงเย็นเนี่ยจะตกหรือเปล่า
ใช่ใช่
ดังนั้นเพื่อลดความเสี่ยงเรารีบไปเล่นก่อนดีกว่า <laughs> แล้วก็ค่อยกลับมาที่โรงแรมแล้วตอนนี้เรามาถึงสวนน้ำเรียบร้อยแล้ว
รีบไปเล่นก่อน
ให้ดูคนว่าคนเยอะมาก ถามว่าทำไมวันนี้คนน้อย
วันพฤหัส
จะเป็นวันพฤหัสด้วย แล้วก็สองก็คืออาจจะเป็นคนก็เช็คพยากรณ์อากาศนะ มีพายุเข้า
ก็เป็นไม่ได้เออ
ตอนนี้ก็เป็นเวลา 5 โมงเย็นนะครับ ก็สวนน้ำก็ได้ปิดลงแล้ว วันนี้เราเล่นสวนน้ำกันมาทั้งวัน เล่นตั้งแต่เปิดก็คือ 11 โมงตรง ยันตอนนี้สวนน้ำปิด เหนื่อยมากครับ ผมลองเครื่องเล่นไปหลายเครื่องมากนะ ผมเล่นอันที่แบบ เสียวสุดด้วย
พลอยไม่ได้เล่นค่ะพลอย กลัว
ตอนนี้เราก็จะขอ move ไปหาอะไรทานนะฮะ เดี๋ยวดูว่าเราจะไปที่ไหนยังไงนะครับ ยังไม่รู้เลยจะไปที่ไหน ใช่ปะ
ยังไม่รู้เลยตอนนี้ตัวระบมมากแล้วก็เหมือนมีผื่นขึ้นไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกันแพ้อะไรก็ไม่รู้
เอาละครับคุณผู้ชมครับ และตอนนี้นะครับ เราก็ มานั่งอยู่ที่หน้าหาด ที่บาร์แห่งหนึ่ง <laughs> ไม่ใช่เสียงนี้ตอนนี้เราก็นั่งอยู่ที่บาร์นะครับของโรงแรมนะครับ ก็เป็นบาร์ที่อยู่ด้านหน้าชายหาดเลย เผอิญเมื่อกี้นะครับ ผมได้ที่นั่งแบบโอ้ perfect spot มากๆเลยเพราะว่า มันนั่งติดทะเลหันหน้าออกไปนี่แบบเป็นทะเลเลยนั่งดูคลื่นตอนกลางคืนที่แบบซัดแบบ แต่ ฝนมันก็ตกปล่อยๆเราก็เลยต้องย้ายมานั่งข้างในนะครับ ยังไม่ทันได้ถ่ายอะไรเลยนะตอนนี้เราก็นั่งอยู่ที่เฉลียงที่ หน้าบาร์นะครับ ก็จะมีเสียงเพลงบรรยากาศนิดหน่อยนะ เขาบอกว่าเป็นบาร์สไตล์ไมอามี่นะครับที่นี่ก็ หลักๆที่นี่ก็จะขายเป็นค็อกเทลนะครับ เป็นไวน์แล้วก็เป็นพวก white wine ใช่ไหม rosé นะฮะ
มีเบียร์ด้วย
มีเบียร์ด้วย แล้วก็ที่ผมนั่งกินนะก็ อยู่ในโรงแรม The Standard นะครับ ที่หัวหิน อันนี้ไวน์แดงที่ผมกินก็จะเป็นตัวLittle Thing ไวน์ Cabernet ของออสเตรเลีย ตัวนี้เรามาดู leg wine นะ leg wine เขาเรียกว่า Lady Leg หรือขาไวน์ เห็นไหมฮะ ไม่ค่อยเห็นหรอกฮะ แสงน้อยฮะ
เป็นไง
ดีว่ะ หวาน
อืม
ไวน์ Little Thing เป็นไวน์คาเบเนจากออสเตรเลีย ขวดนี้โรงแรมขายอยู่ราคาเต็มขวดละ 1,800 นิดๆนะฮะ ตกแก้วละ 300 บาทนะครับ ก็ถือว่า ใช้ได้นะ ถ้าคนกินไวน์ อย่างผมจะกินทางไวน์ทางฝั่งพวกเป็น นาป้านะครับ หรือไวน์ออสเตรเลีย ออสเตรเลียก็จะเป็นสกุลพวก bin 407 bin 389 bin 707 bin 28 อะไรก็กินนะครับ ถ้าเป็นของคาร์บอนเนก็จะเป็นพวกโรเบิร์ตบันนวีหรือว่าพวกดาร์คฮอนพวกนี้ แต่ว่า อันเนี้ยไม่เคยลองก็ถือว่าชอบ แล้วก็มี snack อ๋อเป็นป๊อปคอร์นให้กิน เดี๋ยวขอไป enjoy a moment
อย่าชน
วันนี้ วันที่ 3 แล้ว ของการอยู่หัวหิน เป็นวันที่เราจะเดินทางกลับกรุงเทพมหานคร ก็เป็นการจบทริป ต้องขอบอกกันว่าที่พักที่ The Standard หัวหินนะครับ ค่อนข้างประทับใจมากนะครับ ห้องสวยนะครับ คือเวลามาเราก็จองแค่ห้องธรรมดา แล้วเราก็ออกไปเที่ยวข้างนอกระหว่างวัน ดังนั้นผมก็เลยคิดว่า เรื่องของการหลับนอนการอยู่เนี่ยค่อนข้าง เป็นส่วนตัวแล้วก็ อยู่สบาย จริงไหมครับ
<laughs> จริงค่ะ
ค่อนข้างสบายนะครับ แล้วก็ บรรยากาศรีสอร์ทรอบๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นการตกแต่งต้นไม้ หรืออะไรต่างๆ detail เนี่ย มันสวยไปหมดอะ แม้แต่ต้นไม้อะเขาลง detail คือ ถ้าใครชอบถ่ายรูปนะ มันถ่ายสวยทุกมุม จริงๆ ถ่ายสวยทุกมุม แล้วก็ที่ชอบมากเลยคือบาร์ที่หน้าโรงแรม อันนั้นอะตอนกลางคืนไปนั่งเลยนะถ้าพระอาทิตย์มันส่องลงมาที่ชายหาดนะโอ้โหมองเห็นเกลียวคลื่นยาวไปสุดลูกหูลูกตาเลย แล้วก็สั่งเครื่องดื่มค็อกเทลอะไรมานั่งดื่ม ผมว่าได้บรรยากาศสุดๆเลยนะครับสำหรับใครที่ plan ว่าจะมาเที่ยวกับคนที่คุณรักหรือว่ามาเป็นครอบครัวก็ได้ มากับเพื่อนก็ได้นะครับ ก็อยากให้ลองมาสักครั้งหนึ่งกันที่ The Standard หัวหินนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมต้องไปเช็คเอาท์แล้ว